ถ้าคุณเป็นพ่อแม่อยากให้ลูกเกิดมาและเติบโตเป็นอย่างไร บางคนอยากให้เป็นเจ้าคนนายคน บางคนอยากให้ร่ำให้รวย บางคนอยากให้มีชื่อเสียงโด่งดัง บางคนอยากให้เป็นซุปเปอร์สตาร์ แต่ไม่ว่าอย่างไร ถ้าเลี้ยงลูกไม่ดีและมีการศึกษาที่ไม่เหมาะสม ก็อาจไม่มีวันไปถึงเป้าหมาย และลองคิดว่าเด็กคนหนึ่งเกิดและเติบโตขึ้นมาต้องผ่านช่วงชีวิตใดมาบ้าง ซึ่งแน่นอนว่า1ใน3ของชีวิตล้วนอยู่ในช่วงเวลาของการศึกษาเล่าเรียน ดังนั้นการศึกษาจึงเป็นเหมือนสิ่งชี้วัดอนาคตของเขาหรือเธอ ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพได้อย่างไร ถ้าให้กล่าวถึงความมีคุณภาพตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่ระบุในมาตรา 54 นั้น มีข้อความตอนหนึ่งระบุไว้ว่า การศึกษาทั้งปวงต้องมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีวินัย ภูมิใจในชาติ สามารถเชี่ยวชาญได้ตามความถนัดของตน และมีความรับผิดชอบต่อครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ดังนั้น แผนการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2560 ถึง 2579 ที่กระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ได้ดำเนินการวางกรอบแนวทางในการพัฒนาการศึกษา และเรียนรู้ของพลเมืองทุกช่วงวัย เพื่อเป็นแผนที่นำทางให้ระบบการศึกษาไทย โดยมีวิสัยทัศน์คือคนไทยทุกคนได้รับการศึกษาและเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ดำรงชีวิตอย่างเป็นสุข สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการเปลี่ยนแปลงของโลกศตวรรษที่ 21 ซึ่งเป้าหมายของหลักการหรือแนวคิดในการจัดการศึกษามี 5 ประการ ได้แก่ การเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา ความเท่าเทียมทางการศึกษา คุณภาพการศึกษา ความมีประสิทธิภาพ และการตอบโจทย์บริบทที่เปลี่ยนแปลง ดังนั้น การจัดการศึกษาในปัจจุบันจึงต้องปรับเปลี่ยนให้ตอบสนองกับทิศทางของการผลิตและพัฒนาแรงงานดังกล่าว เพื่อให้ได้คนรุ่นใหม่ที่มีทั้งความรู้และทักษะที่จำเป็นต้องใช้ในการดำรงชีวิต ท่ามกลางกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลง อันประกอบไปด้วย 3 R's และ 8C 3 R's คือ อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น 8 C's คือ ทักษะในการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหา ทักษะในการสร้างสรรค์และนวัตกรรม ทักษะด้านความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม และภาวะผู้นำ ทักษะด้านความเข้าใจต่างวัฒนธรรม ต่างกระบวนทัศน์ ทักษะด้านการสื่อสารสารสนเทศ และรู้เท่าทันสื่อ ทักษะด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ทักษะอาชีพและการเรียนรู้ ความมีเมตตากรุณา วินัย คุณธรรม จริยธรรม เมื่อองค์ประกอบ 3R และ 8C ถูกจัดเรียงให้เป็น DNA ของคนไทยรุ่นใหม่ในศตวรรษที่ 21 ขั้นตอนต่อไปคือการดำเนินงานตามแนวทางการจัดการศึกษา โดยแบ่งออกเป็น 4 ด้าน ดังนี้ 1. การพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน การวัด การประเมินผล และการผลิตกำลังคนเพื่อพัฒนาประเทศ 2. การผลิตและพัฒนาครูเก่ง ครูดี ครูมีคุณภาพเข้าสู่ระบบการศึกษา 3. การพัฒนาระบบบริหารและการจัดการให้มีประสิทธิภาพ 4. การพัฒนาระบบทรัพยากรและการเงินเพื่อการศึกษา เมื่อมองเห็นภาพรวมของทิศทางในการพัฒนาการศึกษาอย่างชัดเจนแล้ว สิ่งสำคัญที่ตามมาก็คือ แผนและนโยบายการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ โดยได้กำหนดเป็นยุทธศาสตร์ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของสังคมและประเทศชาติ ยุทธศาสตร์ที่ 2 การผลิตและพัฒนากำลังคน การวิจัยและนวัตกรรม เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาศักยภาพของคนทุกช่วงวัย และการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ยุทธศาสตร์ที่ 4 การสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา ยุทธศาสตร์ที่ 5 การจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์ที่ 6 การพัฒนาประสิทธิภาพของระบบบริหารจัดการศึกษา โดยแบ่งระยะเวลาการดำเนินงานดังนี้ ระยะเร่งด่วน พุทธศักราช 2560 ถึง 2561 ระยะที่ 1 พุทธศักราช 2560 ถึง 2564 ระยะที่ 2 พุทธศักราช 2565 ถึง 2569 ระยะที่ 3 พุทธศักราช 2570 ถึง 2574 ระยะที่ 4 พุทธศักราช 2575 ถึง 2579 หากรากฐานของตึกที่แข็งแรง คือเสาเข็มที่แข็งแกร่ง รากฐานของชีวิตที่มีความสุข ย่อมต้องเกิดขึ้นจากการศึกษาที่มีคุณภาพ อันจะส่งผลให้คนรุ่นใหม่เป็นฐานรากของการพัฒนาประเทศ ให้ก้าวไกลไปสู่อนาคต โดยเปลี่ยนผ่านสู่ประเทศไทย 4.0 ทั้งนี้โดยต้องอาศัยความร่วมมือทั้งจากภาครัฐ ครูอาจารย์ ผู้เรียน ผู้ปกครอง ภาคเอกชนและชุมชน ในการส่งเสริมผู้เรียนให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ ซึ่งเป็นฟันเฟืองสำคัญในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจของประเทศ ไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ซึ่งจะนำพาให้ประเทศไทยมุ่งสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ด้วยแผนการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2560 ถึง 2579